ตำรวจสภ.สะเดาจังหวัดสงขลารับแจ้งเกิดเหตุยิงกันที่ห้องเช่าเลขที่ 91/7 ซอยลมโชย หมู่ที่ 7 บ้านด่านนอก ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านชายแดนไทยมาเลเซีย หลังเกิดเหตุพันตำรวจเอกบันเทิงเหล่าเจริญผู้กำกับสภ.สะเดา พร้อมตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวน ชุดการข่าวตชด.437 และตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ ทราบว่ามีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ1ราย ทราบชื่อภายหลังคือนายวัชโรโดม นิชรัตน์กุลอายุ 20 ปี มีภูมิลำเนาเป็นชาวตำบลสื่อนาอำเภอกันตังจังหวัดตรัง เช่าห้องอยู่คนเดียว ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด 9 มม.จำนวน 3 นัด เข้าที่ชายโครงขวา 2 นัด และเฉี่ยวที่ศีรษะ 1 นัด เจ้าที่หน่วยกู้ชีพสำนักขามนำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ เนื่องจากอาการสาหัสเป็นตายเท่ากัน จากการตรวจสอบเก็บหลักฐานในห้องเช่าพบคราบเลือดเป็นจำนวนมากที่หน้าประตู เจ้าที่พบปลอกกระสุนปืน 9 มม.ตกอยู่จำนวน 1 ปลอก และภายในห้องอีก 2 ปลอก จากการสอบสวนพยานแวดล้อมทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้มีคนร้ายจำนวน 3 คน ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียนซ้อนท้ายกันมา โดยขับมาจอดหน้าปากซอยที่อยู่ห่างจากห้องเช่าประมาณ 50 เมตร ต่อมาหนึ่งในคนร้ายได้เดินเข้าไปในห้องเช่า พร้อมกับถือปืนมา และพูดคุยกับนายวัชโรดม ภายในห้องสักพักก็ได้ยินเสียงดัง ทั้งคู่ทะเลาะกัน พร้อมกับมีเสียงปืนดัง 3 นัดซ้อน ก่อนที่คนร้ายนั้นจะหลบหนีออกจากห้องไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่เพื่อนจอดอยู่ที่หน้าปากซอยแล้วขับหลบหนีไป ส่วนสาเหตุยังอยู่ระหว่างการสอบสวนว่าขัดแย้งกันในเรื่องใด เนื่องจากคนเจ็บอยู่ห้องพักคนเดียว แต่ในการตรวจสอบประวัติคนเจ็บเคยถูกจับในคดีลักเล็กขโมยน้อย หลังเกิดเหตุทางตำรวจฝ่ายสืบสวนจะเร่งหาเบาะแสของคนร้ายทั้ง 3 คน ทั้งจากพยานแวดล้อมและกล้องวงจรปิด เพื่อเร่งติดตามตัวต่อไป